ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hidden Moon Reader Channel นะคะ ในวันนี้เจนก็จะกลับมาทำคลิปรีวิวไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งไพ่ทาโร่ที่เจนจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือชุดนี้ค่ะ White Numen นะคะทาโร่เป็นของค่าสำนักพิมพ์ Liminal นะคะ Liminal สิบเอ็ด นะคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยสำนักพิมพ์เนี้ยเป็นสำนักพิมพ์ที่ตอนนี้เจนกำลัง ชื่นชอบกับผลงานของเขานะคะ เขาจะเป็นสำนักพิมพ์เดียวกับ Modern Witch Tarot นะคะ แล้วก็ Cosmic Slumber นะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้นี่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เจนจะนำมารีวิวเป็นลำดับถัดไปค่ะ เขาเป็นสำนักพิมพ์เดียวกันเผื่อแบบเออใครเห็นกล่องแล้วสนใจนะคะ อันเนี้ยก็คือจะเป็นของ Liminal ยี่สิบ เอ่อ Liminal สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ อ่านผิดตลอดเลย อ่า ซึ่งชุดนี้นะคะ White Numen นะคะอ่าเท่าที่เจนไปดูคอนเซปต์ของเขาอ่ะ คือมันจะเป็นเกี่ยวกับเหมือนสัตว์วิเศษอะค่ะ สัตว์ที่ อ่าเขาเรียกว่ายังไงอะเป็นสัตว์ที่มีพลังสัตว์โบราณ สัตว์เทพเจ้าอะไรประมาณนี้เขาจะเรียกว่า White Numen นะคะ เป็น The Sacred Animal Tarot ทำไมเจนถึงมารีวิวไพ่ชุดนี้ จริงๆเขาไม่ใช่ไพ่ชุดใหม่ล่าสุดอะไรของเจนนะคะ แต่ว่าเจนชอบพลังงานของไพ่เขาค่ะ แล้วก็รูปภาพหน้าไพ่เขา เจนก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะคะ เอามาทำรีวิวให้คนได้รู้จักไพ่ชุดนี้ รู้จักหน้าไพ่ชุดนี้มากขึ้น เผื่อใครที่ยังไม่มีนะคะ อ่ะ อันนี้กระดาษเนี่ยเจนชอบกล่องเขามากเลย กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะ เปิดจากข้างล่าง อืม ดูแบบแข็งแรง มีความแข็งแรงมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูจากข้างหลังก่อนละกัน เผื่อใครแบบว่า เออ ยังไม่เคยเห็นกล่องเขานะ อ่ะ อันนี้เขาก็จะบอกว่า lighting your path นะคะ to the spiritual อ่า ก็คือเขาหมายความว่า อันเนี้ยคอนเซปต์ของเขาก็คือเป็น เรื่องราวของสัตว์วิเศษทั้งหลายนะคะ White Numen Tarot เขาจะแสดงเกี่ยวกับเหมือนวิถีความเป็นไปอะค่ะ ระหว่างคนกับสัตว์วิเศษนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าไพ่ของเขา ไพ่ทั้งหมดจะมี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ แต่เขาจะมีไพ่พิเศษแถมมา สอง ใบ เพิ่มมาอีก สอง ใบก็คือไพ่ White Numen แล้วก็ Black Numen นะคะ ก็จะเป็นไพ่สองใบนี้ เป็นไพ่พิเศษ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในรีวิวนะคะ วิธีการเปิดกล่องของเขาก็คือเปิดข้างล่างค่ะ แล้วก็ ชึบ อืม จริงๆอ่ะเขาจะมีกระดาษเหมือนเป็นกระดาษลูกฟูกกระดาษลังอ่ะกั้นไว้ตรงนี้ด้วยนะ แต่พอดีเจนไม่ชอบเจนก็เลยเอาออกนะคะ คือเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เอาใหม่ ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ เปิดข้างล่าง แล้วก็ฟึบขึ้นมา คุณก็จะเจอกล่องอันนี้นะคะ ซึ่งแบบเออมันแข็งแรงมากนะคะ ชอบจังเลย แล้วก็ เทลงมาก็จะเจอไพ่นะคะ ทั้งหมด แปดสิบ ใบนะ รวมไพ่พิเศษ แล้วก็สิ่งที่เจนชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแบบเขามีขนาดเล็ก แต่เจนชอบคู่มือเขาค่ะ คู่มือเขาเป็นอย่างนี้เลย แบบอ่านง่ายมากๆ คือเล่มเล็กก็จริงอะแต่แจ๋วอะค่ะ เพราะว่าเขาพิมพ์เป็นสีนะคะ เขาพิมพ์เป็นสี อ่ะ แล้วเขาก็จะมาพูดถึงไพ่ Major Arcana นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาดู keyword ของเขานะคะ อันนี้ก็คือ The Fool ใช่ไหม เขาก็จะบอก keyword ค่ะ ว่า keyword คืออะไร อ่า แล้วเขาก็จะบอกว่าจะเล่าคร่าวๆนะว่าไพ่ The Fool อ่ะมันเป็นประมาณไหน แล้วอันนี้ค่ะย่อหน้าที่สอง เขาก็จะพูดถึงหน้าไพ่เขาแล้วค่ะว่าเนี่ย she is ready yet too innocent นะคะ no caution ก็คือ no fear เขาก็จะบอกแล้วว่าผู้หญิงคนเนี้ย อ่า เขาแทน อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ทราบว่ามันซูมได้ไหม เนี่ย เหมือนบุคคลในไพ่อะค่ะ ก็แทนด้วยว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำแบบนี้ action แบบนี้ มันแปลว่าประมาณนี้นะคะ อ่า เขาก็จะบอกนะ เนี่ย เขาก็จะมีหมวด มี keyword มีย่อหน้าที่หนึ่ง เขาจะเกริ่นเกี่ยวกับแบบ Magician Standard ทั่วไปนะ แล้วก็ย่อหน้าที่สอง เจนมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังคงอิงระบบ Rider Waite แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรที่เป็นธาตุ เป็นราศีอะไรอย่างเงี้ย คือจะเป็นเหมือนรูปภาพที่วาดขึ้นมาใหม่นะคะ มันสื่ออารมณ์ ฉะนั้นการอ่านนะคะ ก็สามารถอ่านแบบทาโร่กึ่ง Oracle ก็ได้นะคะ เนี่ยแหละมันเป็นความแบบความพิเศษของเขาอะ แต่คือเจนชอบมาก เจนชอบแบบงานอาร์ตของเขาอะ แบบมันเขาเรียกว่าอะไร เป็นภาพวาดของเขา ซึ่งมันสื่ออะไรได้หลายอย่างนะคะ คือแบบไม่ได้อิง ไม่ได้อิงสัญลักษณ์ แต่แบบไม่ได้เน้นสัญลักษณ์อะค่ะ แต่ว่าเราสามารถใช้ทำนายได้ดูภาพแล้วเรา get นะคะ ถ้าเรารู้จักความหมายของไพ่ Rider Waite ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบเนอะ ทำไมรู้สึกว่ามันไม่โฟกัส หรือว่าเจนเอาเข้ามาใกล้เกินไป อ่ะ อันเนี้ยพวกสีม่วงตรงเนี้ยเขาก็จะแทนด้วย Major Arcana นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็จะไปที่กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่ม Minor นะคะ Minor ก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบหก ใบอย่างที่เรารู้นะ จะมีไพ่ที่เป็นหมายเลข สิบ ใบ แล้วก็ไพ่คอร์ดนะคะ ไพ่บุคคลอีก สี่ ใบ อันนี้คือเขาก็จะพูดคร่าวๆนะ Ace of Wands นะ ก็จะเป็นไม้เท้า อ่า เขาก็จะบอกความหมายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไพ่ถ้วย ก็จะเป็นปลานะคะ ไพ่ดาบค่ะ เขาก็จะแทนด้วยดาบนั่นแหละ อืม เนี่ยเขาก็จะบอก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไพ่เหรียญนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ และนี้เขาก็จะสอนเหมือนวิธีการ reading tarot การอ่านไพ่ทาโรต์ทั่วไปว่านี่เราต้องเตรียมการ์ดนะ เคลียร์พลังงาน ถามคำถามให้เคลียร์ ทำ spread ให้เคลียร์นะคะ สับไพ่ เปิดไพ่ อ่านโยงไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบทั่วไป และอันนี้เขาก็จะเป็น spread ของเขานะ ก็จะเป็นหนึ่งใบ สี่ใบ อันนี้ก็เป็นแบบ ฉบับของเขานะคะ หก ใบ อาจจะมีวิธีการอ่านแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น extra อ่าเป็น extra card นะคะ เป็นไพ่พิเศษ ก็คือ Black Numen กับ White Numen นะคะ ก็ถ้าเป็น Black Numen นะคะ ความหมายมันก็จะออกไปในอ่า negative นิดนึงนะคะ ก็คืออ่าถ้ามี Black Numen นะคะ สีดำก็เป็น negative แต่ถ้ามันเป็น White Numen มันจะเป็นพลัง positive อะเป็นเอ่อ positive energy แล้วก็จำประมาณนี้แล้วกันนะคะ คือแบบเราชอบอะเราชอบตรงที่แบบมันเป็นมันเล่มมันเล็กแบบกระทัดรัดเล็กมากดู แต่แบบเออเนื้อหาเขาดีอะคือแบบเออมันเป็นสี แล้วก็แบบเป็น keyword ที่เข้าใจง่ายคือแบบเหมือนเขาตั้งใจทำให้แบบคนที่เพิ่งศึกษาหรือว่าแบบคนที่แบบอ่าเขาเรียกว่ายังไงอาจจะไม่ได้มีแบบพื้นฐาน Rider Waite ที่แน่นมากอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออ่านแล้วสามารถเข้าใจได้ เขาจะมี keyword ที่แบบ specify ของมันนะคะนะอ่ะโอเคเผื่อบางคนแบบไม่ได้อยาก get เรื่องไอ้นี่อยากดูหน้าไพ่ไม่ได้อยากดูคู่มือ เราก็จะมาเริ่มดูไพ่กันเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยคือดูแบบรู้สึกว่าแบบ เออไพ่อันเนี้ยแบบ มันสวยมันเก๋มากอะ่ะ คือเจนชอบภาพเขามากนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือด้านหลัง อันนี้ก็คือด้านหน้าของไพ่นะคะ กระดาษก็เป็นขนาดของไพ่ทาโร่ทั่วไปเลยค่ะ กระดาษนะความหนา อ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเจนจะลองโยกให้ดู ปุ๊บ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  อ่ะ ขนาดก็สั้นกว่าไพ่ทาโร่ปกตินะ ปกติมันจะเป็นไซส์เท่าไหร่เจ็ดคูณสิบสองใช่ไหม แต่เจนว่าความยาวเขาไม่น่าถึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูหน้าไพ่กันไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็คือ The Fool นะคะ มีหมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ตัวนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงนะคะ ที่เหมือนว่าเขากำลังเตรียมตัวจะผจญภัยอะไรสักอย่างโดยที่เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าข้างหน้าเขาจะเจอกับอะไรนะคะ เจนก็จะให้ความหมายเขาประมาณนี้ อันนี้ก็คือไพ่ Magician นะคะ อืม สังเกตนะ คือถ้าเราไม่ได้โฟกัสเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นสัญลักษณ์ของเขา แต่ถ้าสมมติดูดีๆ ทั้งกระดุมเสื้อที่คอเขานะคะ ไม้เท้าที่เขาถืออยู่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบเจอสัญลักษณ์ อืม แต่ลองดูซิถ้วยกระดาษทำไมเราไม่เห็น <laughs> เออ ปกติถ้าเป็นหน้าไพ่ของ Rider Waite เราอาจจะเห็นสัญลักษณ์ทั้งหมดใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือเหมือนแบบ รู้กันน่ะ อืม เออ แต่เราก็แบบพยายามถ้าเราจำได้ใช่ไหมว่าไพ่ Magician นะคะ คือระบบ Rider Waite อะ มันแปลว่าอะไร ความหมายเขาไม่ได้ต่างกันนะคะ อืม อันนี้ก็คือเป็น High Priestess นะคะ ดูเป็นผู้หญิงที่ดูเซ็กซี่ลึกลับ ดูมีอะไรแบบเหมือนรู้หน้าไม่รู้ใจอะไรเงี้ย เธอนั่งอย่างเงี้ย เธอคิดอะไรอยู่กันแน่อะไรเงี้ย แบบดูลึกลับซับซ้อนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจนจะให้นิยามไพ่ใบนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น The Empress นะคะ เป็นผู้หญิงที่ดูสิเขามีมีดสั้นด้วยนะ คือเหมือนแบบเป็นผู้หญิงที่พร้อมไฟมาก เห็นไหมคะ อืม แล้วก็อันนี้เป็น The Emperor นะคะ คือกับกำดาบแน่นมากจนอันเนี้ยมองว่าแบบเหมือนเป็นเลือดไหลหรือว่าอะไรอะ คือแบบบีบทุกอย่างมากเกินไป หรือเปล่า อืม เหมือนแบบมีเขาเรียกว่าอะไร strong มาก เป็นคนที่แบบ strong อืม ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ เหมือนแบบชีวิตในกำมือของเขานี่แบบ มีภาระอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ย ต้องกำหมัดกำดาบให้แน่นตลอดเวลา อันนี้คือแบบความรู้สึกนะ แบบแล้วแต่เลยนะว่าคนจะมองแล้วรู้สึกยังไง แต่เจมีความรู้สึกว่าเออภาพวาดเขาไอเดียมันเจ๋งดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็น The Hierophant นะ เป็นนักบวช อันนี้ก็คือ The Lover นะคะ อืม อันนี้ก็เป็น Chariot นะคะ เป็นสัตว์อะไรสักอย่างนะ เหมือนน้องวัว แต่เขาอยู่ในน้ำนะคะ ก็คือเป็นสัตว์วิเศษของเขาอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็น The Strange นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ที่กำลังกอดเสือ แต่เจนดูใบหน้าของเขาอารมณ์ จากหน้าเขาคือเหมือนเขา เขาเศร้านะ หรือแบบเขาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ใครคิดอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเขาต้องแบบ แสดงความแข็งแกร่ง แสดงความแข็งแกร่งออกมานะคะ คือเหมือนแบบ ฉันก็กลัวเสือแต่ฉันก็กล้าจูบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ The Hermit นะคะ The Hermit Wheel of Fortune อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกัน จะไม่โม้แล้ว จะไม่เมาแล้ว อันนี้ก็คือ The Justice นะคะ อืม มือนึงถือดาบใหญ่ มือนึงก็ถือ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตราชั่งนะ The Hangman อ่ะ อันนี้เขาคือใครก็ไม่รู้ แต่ว่าภาพเต็มเขาอยู่อย่างนี้นะคะ มีเถาวัลย์ รัดขาเขาไว้ อันนี้ก็คือ The Death นะคะ เป็น Death อันนี้คือเป็น Temperance The Devil อืม อันนี้ The Tower นะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นตึกพัง แต่มันเหมือนเป็นอะไรที่มันพุ่งเข้ามาทำร้ายเราอย่างรวดเร็ว แบบเป็นอะไรที่เราตั้งรับไม่ทัน และเจนอารมณ์ของไพ่มันเนี้ย เจนมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบมันเป็นความกระทันหัน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับไพ่ใบนี้บ้าง อืม ลองคอมเมนต์คุยกันก็ได้นะ อืม แบบเผื่อบางทีมันเป็นไพ่ที่แบบไม่ได้อิงอะไร เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้อิงระบบอะไรมาก แบบมันยังสามารถอ่านได้แบบอิสระ ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย เออ เราจะได้แบบมีความเห็นกันว่า เอ้ย ไพ่แบบนี้นะ แบบถ้าหนูมอง ถ้าเรามองเงี้ย เรามองเป็นความหมายนี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ The Star นะคะ อืม The Star แต่มีความรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนทะเลทรายไหมอ่ะ เหมือนแบบตรงนี้มันเป็นทราย ทรายหกลงมา อันนี้ก็คือ The Moon นะคะ เป็นเหมือนหมาป่ากับพระจันทร์นะคะ มันเป็นไพ่พระจันทร์ที่ไม่ได้ดูมืดเลย ไม่ได้ดู dark เลยสักนิด แล้วก็อันนี้มันเป็น The Sun ที่ไม่ได้ดูสว่างด้วย เออ เจนชอบ เจนชอบนะ อืม เจนชอบอะ แบบ อันนี้ The World นะคะ The World ปกติก็จะเป็นรูปเหมือนคน เป็นผู้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ผู้ชายป่ะลอยอยู่ แล้วก็ที่มันจะมีอะไรล้อมรอบแบบดูเป็นความสมบูรณ์ แต่อันนี้คือ The World ของเขา ความสมบูรณ์ของเขาก็คืออะไรเหมือนแบบพืชพันธุ์ดอกไม้ คือแบบ อืม สมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอย่างเงี้ย หรือว่าแบบฉันเก็บดอกไม้แล้วจิตใจฉันรู้สึกสมบูรณ์ อืม แล้วแต่ แล้วแต่จะคิดเลย คือเจนอ่ะก็ไม่ได้ดู เจนยังไม่ได้ศึกษาคู่มือมาก ปกติคือแบบ อ่านแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้อ่านภาพหน้าไพ่เอาอะไรอย่างเงี้ย คู่มือก็แบบ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เน้นเลยอะ แต่ แต่คือจะบอกว่าคู่มือมันดีนะ ถ้าใครแบบอยากอ่านคู่มืออยากศึกษาแบบให้ลึกซึ้งเกี่ยวกับไพ่ชุดเนี้ย ก็คือต้องอ่านคู่มือเขาด้วย อันนี้คือ Three of Wands นะคะ อ่ะ อันนี้ Four of Wands อันนี้ Five of Wands นะคะ ดูแบบไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมาย แต่ก็รู้ว่าแบบ อืม ฉันคอมเมนต์กัน เธอโดนแน่ อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ Six of Wands นะคะ อืม เออ ใบนี้สิ ใบเนี้ย แบบมันมีความรู้สึกเหมือนมันเป็นการปะทะกันนะ อันเนี้ยเรารู้สึกเหมือนว่ามันยังไม่ได้ปะทะเท่าไหร่ แค่แบบ มีการแข่งแย่ง มีการแบบจะต้องแข่งขันกัน แต่อันเนี้ยเจ็ดดาบของเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบ มันต้องไฟกันเห็นไหม ปกติเจ็ด เอ้ยไม่ใช่เจ็ดดาบ เจ็ดไม้เท้า ปกติเจ็ดไม้เท้าจะเป็นเหมือนรูป ตรงนี้ใช่ไหม มีเจ็ดดาบ เอ้ย มีเจ็ด มีเขาเรียกว่าอะไร เจ็ดไม้เท้า เออ นั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงพยายามจะนึกว่า Rider Waite เป็นยังไง เออ แต่ว่ามันความรู้สึกมันจากไพ่ใบเนี้ย มันต่างกันนะ อันนี้ก็คือ Eight of Wands นะคะ แต่ว่าเราไม่เห็นไม้เท้า เราเห็นแต่งู มีงูที่มีดาวอยู่บนหัว มีทั้งหมดแปดตัว คือเหมือนมันเป็นอะไรที่แบบมันเลื้อยไปเลื้อยมาอย่างรวดเร็ว เหมือนแบบงูเวลาที่มันจะมาฉกเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ มันจะไม่เลื้อยแบบนี้หรอก มันก็จะแบบชุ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 บแล้วก็ฉกเราเลย อืม อันนี้คือแบบแล้วแต่ แล้วแต่แบบเวลาเราเห็นหน้าไพ่แล้วเราจินตนาการยังไงเลยนะ อืม ซึ่งเป็นสิ่งที่เจนชอบมาก เกี่ยวแบบทำให้เจนชอบไพ่ชุดเนี้ย อืม อันนี้ Page of Wands นะคะ Knight of Wands อันนี้เป็น Queen of Wands นะคะ ดูแบบเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจ เป็นผู้หญิงที่แบบสามารถสั่งอะไรก็ได้ เห็นปะเขาเสกไฟอยู่ในมือเขาก็ได้ คือแบบ อืม แค่เรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องแบบเรื่องธรรมดาสำหรับฉันอะไรเงี้ย แบบฉันวิเศษ ฉันเกิดมาแบบพิเศษกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบตามความรู้สึกของเจนนะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็น King of Wands นะคะ ก็คือสามารถเสกไฟได้ สามารถแบบควบคุมงูได้ คือฉันเป็นแบบผู้นำอ่ะ คือเหมือนแบบดูอารมณ์แบบเป็นผู้นำเผ่า เป็นพระราชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีไฟ มีแบบมีจุดประกาย เป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบอินฟลูเอนเซอร์ถ้าให้เจนมองนะ อ่า อันนี้ Ace of Cup นะคะ ก็คือหนึ่งถ้วยนะ ทุกคนแบบเป็นถ้วยวิเศษที่ทุกคนต้องไขว่คว้า คือแบบมันเป็นโอกาสเริ่มต้น เป็นโอกาสดีๆ ที่แบบเหมือนมีใครหยิบยื่นให้เราก็ได้ หรือว่าแบบจะมาช่วงชิงโอกาสไปจากเรา แล้วแต่จะอ่านเลยนะ อันนี้ก็คือ Two of Cup นะคะ เหมือนแบบประสานงานร่วมมือร่วมใจคุยกัน มีการแบบว่าร่วมแรงทำอะไรกันสักอย่าง อันนี้ก็คือเป็นการไม่ใช่ มันไม่ได้ดูเป็นการเฉลิมฉลองนะ แต่เหมือนเป็นพิธีกรรมที่เราต้องทำร่วมกัน คือต้องไปอ่านคู่มืออันนี้อีกทีนึง แต่แบบเจนรีวิวไพ่เจนก็จะยังไม่เน้นอะไรอย่างนี้มากนะคะ คือเหมือนแบบให้ทุกคนแบบมี feeling ในการอ่านไพ่ไปพร้อมกันอะไรเงี้ย เจนแบบในความรู้สึกเจนมีความรู้สึกว่ามันมันดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือ Four of Cup นะคะ ปกติมันจะเป็นเหมือนรูปคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วรู้สึกเบื่อใช่ไหม อันเนี้ยความรู้สึกเขาเหมือนมันไม่เบื่อ มันไม่ได้เบื่อนะ แบบไม่ได้เป็นความน่าเบื่อ ไม่ได้เป็นแบบเหมือนมีอะไร แล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเสกอันนี้ไปให้ใคร หรือว่าเขากำลังลอง practice ทำอะไรสักอย่าง อืม ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะทำมันอย่างไร อืม ยังเหมือนยังค้นหาวิธีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ Five of Cups นะคะ ฉันเทถ้วยหมดเลย เพราะว่าอะไร ฉันรู้สึกเศร้า ฉันรู้สึกแบบหมดอะไร เททิ้งให้หมดเลย อันนี้ก็ Six of Cups นะคะ ไป อันนี้ Seven of Cups นะคะ คือเหมือนถ้วยที่แบบอุดมสมบูรณ์ มีแต่ปลามา อุ้ย กล่องไพ่ร่วง มีแต่ปลามาว่ายเวียนนะคะ ดูแบบมีเป็นถ้วยที่แบบมีเสน่ห์มาก หรือถ้าให้เรามองเป็นเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็คือเหมือนเป็นถ้วย อันนี้คือตัวเรา หรือตัวเขา แล้วก็แบบมีปลา ก็คือมีคนมาล้อมรอบ แบบมีตัวเลือกเยอะไปหมดเลย มีแต่ตัวเลือกดีๆทั้งนั้นเลย Ace of Cups ค่ะ Nine of Cups Ten of Cups นะคะ มีความรู้สึกแบบหลั่นล้า มีความรู้สึกหลั่นล้าเหมือนแบบพวกเรามีเหมือนไปแข่งเชียร์อารมณ์เหมือนแบบไปแข่งเชียร์ลีดเดอร์มาแล้วแบบมีชัยชนะร่วมกันหรือเปล่า <laughs> คือแบบทุกคนแบบเต้นรำประกาศชัยชนะฉลองชัยชนะให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ Page of Cup นะคะ Knight of Cup Queen of Cup นะคะ ดูเป็นแบบสาวเจ้าเสน่ห์มาก แบบมีเสน่ห์แพรวพราวอืม แล้วก็ดูถ้าสังเกตนะเขามีตาที่สามอยู่บนหน้าผากด้วยนะ อืม แต่ก็แบบไม่เคยลองไม่เคยใช้รูปตาที่สามในการทำนายเลยนะ แบบมีใครเคยใช้ทำนายบ้างไหมอะเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย อืม เราคุยกันได้นะ อันนี้ก็ King of Cup นะคะ Ace of Swords นะคะ หนึ่งดาบ Two of Swords ค่ะ อืม อันนี้ก็คือเหมือนอะไร เหมือนเขาถือตั้งใจจะถือดาบถือมีดสองอันป่ะ แต่เหมือนว่ามันมีอันนึงมันมันกำลังจะหล่นหรือว่าแบบเขาโฟกัสแต่อันเนี้ย แล้วเขาก็ลืมอันนี้หรือเปล่า อันนี้ Three of Swords นะ เหมือนรักกันอะแต่แทงกันเรียบร้อย เนี่ยดู โดนแทงข้างหลังเรียบร้อยอะค่ะ อันนี้ก็คือหยุดพัก เหมือนแบบดาบมันเราอาจจะมองอารมณ์เหมือนแบบแบบดาบมันจะลงมาอย่างเงี้ย แต่คือแบบมันพอสไว้ก่อน คือเหมือนแบบเขาอาจจะหันหลังหนีปัญหาก็ได้นะ คือแบบเหมือนใช้เวทมนต์พอสดาบไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วฉันก็หันไปยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรับดาบอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นห้าดาบค่ะ อันนี้หกดาบ เจ็ดดาบ อันนี้คือดูครั้งแรกอะน่ากลัว เราแอบกลัวไพ่อันนี้รู้ป่ะ มันเหมือนแบบเขากำลังจะกรีดอะไรกันสักอย่างอย่างเงี้ย เราเราไม่ชอบไพ่ใบนี้เลย เราพูดจริงๆนะ เราเห็นแล้วเรากลัว อันนี้ก็คือ Ace of Swords นะคะ แปดดาบ เขาเหมือนโดนล่าม อืม ถือไก่ อารมณ์แบบว่าอยากจะถือดาบออกไปสู้ แต่กลัว กลัวน้องไก่หายหรือเปล่า อืม อันนี้เก้าดาบนะคะ อืม อืม เครียดนอนเลยดีกว่า อืม นอนพักหนีความจริงไม่อยากตื่นมาแล้วมาเจออะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือสิบดาบประมาณว่ารับไม่ไหวแล้ว เออ มีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย Page of Swords นะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้อะไร เป็นอัศวินดาบ เป็น Queen ถือดาบนะคะ อารมณ์แบบฉันเบื่ออะไรจากตรงนี้มาก แต่แบบฉันเบื่ออะไรที่ฉันเป็นแบบดูจากสีหน้าเขานะ แบบรู้สึกอารมณ์เขามันแบบฉันเบื่อสิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย แต่แบบด้วยภาระหน้าที่ฉันต้องถือดาบนี้ไว้ ฉันยังทิ้งอะไรไปไหนไม่ได้ อันนี้มโนเอาเองนะ อืม อันนี้ก็คือเป็นคิงดาบนะคะ อืม เหมือนอารมณ์ ถ้าให้เจนมองเขานะ เหมือนแบบโหยง่วงตาแทบปิด แต่แบบฉันทำอะไรไม่ได้ อืม ฉันยังต้องถือดาบรักษาการอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมวดสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นไพ่เหรียญ อันนี้ก็คือหนึ่งเหรียญนะคะ สองเหรียญค่ะ สามเหรียญ อืม อันนี้สี่เหรียญ ดูแบบหวงเหรียญมากนะคะ ดูแบบงกอะ่ะ อันนี้ก็คือห้าเหรียญ ดูเห็นจะเห็นเขาร้องไห้ เหมือนแบบเศร้าใจอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง อันนี้ก็คือหกเหรียญนะคะ อืม อันนี้จะมองว่าแบบเขาเป็นคนใจบุญสุนทานก็ได้ หรือแบบเขาไม่ได้ยึดติดอะไรกับเหรียญพวกเนี้ย อืม ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมไปกับเหรียญเลย ถ้าให้ ถ้าให้เจนมองนะ อืม คือเหมือนเรื่อยๆ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ มีก็ให้คนอื่น หรือว่าคนอื่นอาจจะมีแบบเอาเหรียญอะไรมาให้เขา เหมือนแบบคนอื่นอาจจะหยิบยื่นโอกาสมาอะไรให้เขา แต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบกระหายในโอกาสนั้นก็เป็นได้นะคะ Seven of Pentacles นะคะ Eight of Pentacles นะคะ นั่งนับเหรียญกำตังไว้เลย คือเหรียญอันเนี้ยฉันหามาได้ด้วยตัวเอง ฉะนั้นแบบเธออย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามายุ่งกับเหรียญของฉัน อันนี้ อันนี้ก็ Nine of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles ค่ะ อืม เหรียญเยอะ อืม เงินเยอะ แต่ไม่เข้าใจว่าน้องหมาต้องการจะทำอะไรกับเหรียญเหล่านี้นะคะ อันนี้อัศวอ่า เป็นอัศวินเหรียญนะคะ อืม อันนี้ก็คือเป็นควีนเหรียญนะคะ ไพ่บางใบเขาอาจจะแบบแอบนูดๆนิดนึงนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นไพ่พิเศษนะคะ ก็จะเป็นไอ้นี่ Black Numen นะคะ แล้วก็ White Numen อันเนี้ยมันก็จะเป็นหน้าไพ่คร่าวๆของเขานะคะ คืออย่างที่เจนบอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือช่วงนี้ในบ้านแมลงมันเยอะมากเลย เหมือนมันหนีฝนหรือมันหนีอะไรเข้ามา แบบเป็นทุกปีเลยช่วงเนี้ยนะคะ มันก็จะเต็มโต๊ะไปหมด อ่า อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวหน้าไพ่ของเขานะคะ คือไอ้ที่เจนอธิบายเกี่ยวกับหน้าไพ่ของเขาอะคือเจนแค่อธิบายตาม feeling ที่เจนมีกับไพ่เขา มันจะไม่ได้ตรงกันในคู่มือนะ ฉะนั้นทุกคนแบบต้องเข้าใจนะ มันเป็น feeling ส่วนตัวของเจนที่มีต่อไพ่ชุดนี้ คือถ้าแบบเพื่อนๆแบบอ่านหน้าไพ่แล้วไม่ได้มี feeling เดียวกับเจน หรือรู้สึกว่าความหมายมันเป็นอย่างอื่น ก็เอาตามที่เพื่อนๆคิดเลยนะ เพราะว่าการอ่านพวกไพ่ทาโร่หรือ Oracle มันควรจะเป็นแบบนี้นะ คือเอา sense แรกที่เรามีกับไพ่อะเพราะว่าเขาเป็นไพ่ของเรานะคะ พลังงานของเขาจิตใต้สำนึกของเขากับเรา มันจะต้องคลิกกัน อันนี้คือเขาเป็นไพ่ของเจน ฉะนั้นคือแบบอันเนี้ยมันเหมือนเป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไร เซนส์แรกที่เรามีใน ในตอนที่เราเห็นหน้าไพ่อะ อันนี้แหละมันเหมือนเป็นระบบที่เราวางไว้กับไพ่ มันแบบ มันเหมือนแบบมันฝังอยู่ไปในในจิตใต้สำนึกของเราแล้ว แล้วเวลาที่เรามาเปิดไพ่ของเราอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราใช้ไพ่ทำนายอะ ความหมายมันก็จะยึดติด มันจะเป็นสิ่งที่เรายึดติดไว้ อย่างนั้นน่ะ เหมือนแบบ เหมือนเราดูไพ่ชุดเนี้ย แล้วเรามีความรู้สึกว่าแบบ อย่างที่เจนบอกว่าเหมือนเขา อ่า เขาเรียกไงอ่ะ เขาจะเดินทางไปไหนสักที่แน่ๆ แบกของจะเดินทางแล้ว แต่แบบฉันไม่รู้หรอกว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ฉะนั้นคือฉันต้องไปเสี่ยงเอา ฉะนั้นคือไพ่ใบนี้เจนก็รู้สึกว่าแบบคนที่ได้ไพ่ใบนี้คือเหมือนแบบต้องเป็นคนที่กล้าเสี่ยง หรือแบบไม่ได้กล้า ไม่ได้เป็นคนที่ชอบเสี่ยงหรอก แต่แบบในภาวะเนี้ยคือเขา ต้องไปอ่ะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ไปมันจะดีหรือเปล่า แต่เขารู้แค่ว่าแบบ the things the show มัน must go on อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือเหมือนแบบมันเป็นอารมณ์ที่เรา เห็นไพ่แล้วเรารู้สึกแบบนี้นะคะ ฉะนั้นคือแบบไอ้ที่เจนพูดมาทุกคนไม่ต้องใส่ใจนะ ไม่ต้องแบบโอ้เจนพูดอย่างนี้ เจนมีความรู้สึกกับหน้าไพ่ชุดนี้แบบนี้ แสดงว่าเราต้องอิงตามเจนอะไรเงี้ย ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้น อืม ทุกคนต้อง อ่า เขาเรียกว่าไงอะ เหมือนศึกษาคู่มือ แล้วก็ดูหน้าไพ่ แล้วก็แบบมี feeling ต่อหน้าไพ่นะคะ ในมุมมองของตัวเอง อันนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่ต้องทำนะ อืม แต่อันนี้เจนแค่แบบมารีวิวแบบความน่ารักของหน้าไพ่ แล้วก็รีวิวรูปหน้าไพ่ให้ดูว่า เออ ไพ่ชุดเนี้ย White Numen อะ อารมณ์เขาเป็นแบบเนี้ย คือเจนอะชอบมากเลยนะ สำนักพิมพ์เนี้ย อืม คุณสำนักพิมพ์ที่ก็ยังอ่านชื่อไม่คล่องนะ Liminal อีเลฟเว่น นะคะ คือไพ่เขาหลายชุดเลยอะ คือแบบ ชอบงานอาร์ตของเขา ชอบกระดาษไพ่ของเขา ชอบแบบความ create กล่องไพ่กับคู่มือของเขานะคะ แล้วก็ไพ่ของเขาอะค่ะ พลังงานดีมากจริงๆนะคะ ฉะนั้นคือแบบถ้าใครสนใจไพ่ชุดเนี้ยก็คือไป อ่า เขาเรียกว่ายังไง ไปตามกันเลยนะคะ ก็มีทั่วไปนะคะ คิโนคุนิยะ เอเชียบุ๊คส์ หรือว่าจะเป็นร้านไพ่ที่ขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ มีขายหลายร้านก็ขายเกือบทุกร้านนะคะ อืม คือแนะนำนะคะ คือแบบถ้าใครเห็นชอบ เห็นแล้วแบบชอบนะคะ ถ้าเหมาะก็เหมาะกับ จะบอกว่าเหมาะกับเพศหญิงหรือเพศชายก็ไม่เกี่ยวนะคะ คือเอาแค่ว่าเราเห็นแล้วเราชอบ เราแบบรู้สึกว่าพลังงานของไพ่แบบเนี้ย หน้าตาประมาณเนี้ย เออ เรารู้สึกว่ามันอ่านง่าย เหมือนแบบดูไปพร้อมเจนอย่างเงี้ย เวลาที่เจนรีวิวหน้าไพ่ แล้วเพื่อนๆรู้สึกว่า เออ มันดูแล้วแบบเฮ้ย มันดูเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย ก็แสดงว่ามันแปลได้ว่า เคมีของเขากับเรามันตรงกัน เราเห็นหน้าไพ่แล้วเราแบบรู้สึกแบบ เออ ดูใบไหนก็รู้สึกว่าเก็ตอะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันต้องศึกษายากอะไรเงี้ย ก็แสดงว่าแบบพลังงานของเรามัน มันได้อะ ฉะนั้นก็คือ ถ้าใครรู้สึกแบบนี้นะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบอะเห็นแล้วชอบแบบฉันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าแบบฉันกับเขาจะทำงานร่วมกันได้ง่าย ก็คือแปลว่าพลังงานแบบมันจูนกันได้แล้ว ฉะนั้นก็ ไม่ต้องแบบเสียตังค์ฟรีอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนแบบซื้อไพ่มาแล้วแบบในที่สุด เออพอดูหน้าไพ่อย่างเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย เพราะว่าไพ่ชุดหนึ่งราคามันก็หลายตังค์เนอะ อ่ะ ก็ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวไพ่ White Numen นะคะ The Sacred Animal Tarot นะคะ ของคุณ Alba บี จี นะคะ เจนเรียกเขาว่า Alba บี จี เนอะอ่ะ โอเค งั้นเจนก็จบนะคะ ขอจบการรีวิวไพ่ชุดนี้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบอะไรยังไงก็ไปหาซื้อกันได้เลยจ้ะ อืม ราคาที่เจนซื้อมาประมาณเท่าไหร่ เจ็ดหรือแปดร้อยกว่าบาทนี่แหละ อืม ไม่เกิน ไม่เกินเนี้ย ไม่เกินพันนะ ถ้าสมมติว่าซื้อช่วงมีโปรโมชั่นมันก็จะถูกลงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกเอเชียบุ๊กกับคิโนคุนิยะเขามีจัดโปรโมชั่นอยู่ไหม แล้วก็ร้านค้าใน Shopee อย่างเงี้ยเผื่อเพื่อนๆมีโค้ดส่วนลดมีโปรโมชั่นมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะถูกลง ฉะนั้นคือมันจะบอกราคาไม่ได้เลยว่าแบบเจ็ดร้อยเท่านี้ แปดร้อยเท่านี้อะไรเงี้ย ถูกแพงยังไงก็คือไม่มากนะคะ อืม แต่ก็แนะนำให้ซื้อของที่มีลิขสิทธิ์นะคะ อืม เราต้องสนับสนุนเจ้าของผลงานศิลปินผู้สร้างด้วย เพราะว่าต้นทุนในการทำไพ่แต่ละชุดอะค่ะ มันสูงมากนะคะ แล้วมันเป็นลิขสิทธิ์นะ อ่า ฉะนั้น คลิปเนี้ยอะโอเค ไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวคลิปมันยืดนะ เจนก็ขอลาไปก่อน แล้วก็เอาไว้มาพบ เอาไว้มาพบกับเจนนะคะ ในคลิปรีวิวไพ่ใหม่ๆ ฉะนั้นคลิปนี้เจนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย